bữa đa tối đa không được, anh tối đa có lên có là bỏ không, không, đúng không, à, không, không, ừ. à, à. À, à, không, à. À, không, โอเดี๋ยวเดี๋ยวเออปก่าราบเซอเที่รานเซ็ตกัต่นี้ก็พาไปขึ้นในตอค่ะไปขึ้นต่ในเมืค่ะตั้งแต่นั้นนั่นหมคะต่อไปขึ้นเออตั้งแังอีกต้องไปขึ้นหรอจสองสาวัน้านอะไรอะคะ่พี่จ๊งาน้กิ่ี่ยวมองานัวมอ๋อางเราเรเราเปดั้เราถมเซองไนารัเริมไเราเปั้อไดแบบเาข้าวย่างเได้ได้ย่